Hello?
Peekaboo.
มาอัปเดตสวนให้เบิ่ง นี่แหละ ขออนุญาตส่ำนี่ล่ะ ไปขออนุญาตเขาบัดนี้ก็เฮ็ดโลด ตะข่ายเหล็กกันเนาะ เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดสวนผัก สวนแปลงผัก บัดมื้อคือกัน อย่าทำแม่ ก็โดดใส่โลดได้เนี่ย พวกนี้เลย ก็สิย้ายต้นกล้าเข้ามาใส่บัดนี้ ยากยากช่วงนี้ สำหรับแฟนคลับไอ้หมาขี้ดื้อนี่ก็นั่นละ มีคลิปหลายอยู่ ลงได้ซุมื้อละ เพราะว่าอันโหลดไว้หลายอยู่ ก็สิลงไปทุกมื้อนั่นละ เป็น 10 พุ้น แต่ว่าหันสิบ่ทันมีเวลาไปหาหมู่เด้อพี่น้อง ยากเฮ็ดเฮือนอยู่ช่วงนี้ บ่แล้วง่าย บัดนี้อันจ้างช่างมาเฮ็ดหน้าบ้านอีกแล้ว มื้ออื่น มื้ออื่นกับมื้อนี้ สองมื้อ ช่างเขาสิมาเฮ็ดอันรอบๆ บ้านน่ะนะ จ้างเขา โอ้ย แต่เนี่ยเสียเงินเด้พักนี่ บ่ทันได้อยากเฮ็ดดอก แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าหั่น ฟ้าวเฮ็ดหั้นนะ ซ้ำเข้ามาว่าซั่น เขามาเฮ็ดไอ้ข้างบ้านเนาะ เห็นบ่ อันที่ข้อยถ่ายรูปให้เบิ่งต้นดอกไม้งามๆ อยู่นี่มื้อวานนี่ บัดนี้เขาเอาออกแล้ว เขาสิเฮ็ดอย่างอื่น จ้างคนมาเอาออก บัดนี้พ่อใหญ่นี่เห็นก็เลยจ้างเขาต่อหั้นนะ จ้างเบิดบ้านนั่น รอบบ้านนั่น อันพวกเฮ็ดสวนนี่รวยคักเด้อ ไปแต่ละหม่องก็เกือบเป็นพันเหรียญ พันเหรียญเนาะ รวยคักเด้ เฮาก็จ่ายไปตามระเบียบนั่นล่ะ รอบบ้านนั่น จ้างเขาขนหินถิ่ม แล้วก็จ้างเขาเอาต้นไม้ออก ก็มันสิเป็นพันเหรียญนั่นเนาะ แต่ว่าข้างล่างบ้านนั่นบ่ ซ่อมบ่ทันได้แล้วง่ายเด้อ บัดนี้หน้าบ้านเพิ่นว่า ถ้าเฮาบ่เฮ็ดดีๆ ไผสิมาซื้อว่าซั่น เอาก็เลยเสียไปอีกซะ เฮ็ดให้ลาวส่วงลาวหั้นนะ ให้เขาเฮ็ด เขาสิเฮ็ดดีๆ เขาสิว่า ไอ้เฮ็ดเพื่อขายนะ บอกเขาแล้วว่าเอาทรงแบบว่า เฮ็ดแล้วให้มันดูดีว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ เอา เฮาก็เชื่อเพิ่นเนาะ ก็สิอยู่ได้อยู่ดอก เฮ็ดไว้โลดละว่าซ้ำเข้ามาว่าซั่น มันถืกแล้วราคานี่ว่าซั่น เอ้า เพราะว่าให้เขาเอาต้นไม้ที่มันตายแล้วออกนำหั้นนะ อยู่อัน มันเป็นเหง้ามันดอก เหง้าดอกไม้นะ เหง้าต้นไม้ บ่แม่นต้นไม้ เหง้าดอกไม้ซื่อๆ เอาออกให้เฮา นั่นหม่องนั่นก็อัน มื้ออื่นยังสิอ้อมนั่นเนาะ อันนั้นก็สวนดอกไม้นั่น แต่ว่ามื้อนี้ก็เอาอันรั้วพลาสติกอ้อมไว้ก่อน เพราะว่าลาวสิเฮ็ดยามวันนั้นวันหยุดเนาะ มื้ออื่นพุ้นละ มื้ออื่นมื้อฮื้อลาวค่อยสิเฮ็ดให้ ก็อ้อมหมาไว้น่ะเนาะ นั่นนั่นนั่น อย่าไปเหี่ยวเด้อจอดแจ๊ก นั่นเห็นบ่ มันปีดใส่ เห็นบ่ล่ะ ดอกไม้แม่นั่นน่ะ หดน้ำให้ดีคัก ใส่ปุ๋ยให้พร้อม จอดออกมาจอด ไปเหยียบสวนผักแม่เร็วๆ เข้า บ่ให้เขาแห้งเขาได้ บ่ทันเฮ็ดประตู ออกมาลูกมาเร็วๆ เฮ็ดแล้วนี่ละ เข้าบ่ได้เลยมึงจอด ใครเนี่ยบ่ทันได้ปลูกอิหยังใส่ที่หั่นดอก ให้มันเข้าไปโลด จอดออกมาลูกมา เร็วๆๆๆ มันก็ดื้อสมซื่อมันแล้ว ขยะหลายบ้านนี่ขนบ่แล้วบ่เลิกดอก พุ้นเห็นบ่ เต็มหลังบ้านพุ้น ต้องเคลียร์คักๆ เด้พุ้นน่ะ มันบ่ได้ว่างเด้ข่อยพุ้นน่ะ เต็มหลังบ้านเลย ก็สิขอเบรกไว้ซะก่อนนั่นล่ะข่อยเด้อ บ่ทันได้ไปหาหมู่เด้อช่วงนี้ สำหรับผู้ใดที่มาข่อยก็ฮู้อยู่ดอกนะ เดี๋ยวข่อยสิไปหาคือเก่า ข่อยเห็นอยู่ ข่อยก็สิเบิ้ลให้คือเก่าหั่นล่ะ ผู้เคยมานะ แต่สำหรับผู้มาหาทรัพย์ย้านบ่ได้ไปหาอยู่ดอกคือ ช่วงนี้บ่ได้ไปหาไผดอก แต่ช่วงหาทรัพย์น่ะเนาะ ก็เอาแค่เพื่อนนี่ซะก่อน เพื่อนที่เข้ามาหาเฮานี่เนาะ นั่นล่ะ ก็สิไปคือเก่าเด้อ บ่ต้องห่วง ให้ข่อยแล้วธุระข่อยก่อน ธุระข่อยหลายคักช่วงนี้ แต่ใครเนี่ยข่อยอัดคลิปไว้หลาย โหลด โหลด โหลดไว้โลดหั้นนะ ให้มันลง เตรียมพร้อมถ้าลง ถ้าลงโลดหั้นนะ ข่อยก็เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่พอสิได้ดอก แต่ข่อยก็เฮ็ดไปซื่อๆ นะ เพราะว่ามันได้ลงแล้วเนาะ เกี่ยวกับหมากับเฮือนเจ้าของนี่ล่ะ ลงหมาลงแมวไปคือเก่าหั่นล่ะ บ่ได้ว่าผู้ใดบ่เบิ่งบ่เกิงก็ซ่าง บ่เป็นหยัง เฮาก็เฮ็ดแบบความพอใจเฮาเนาะ เฮ็ดไป นี่ดอกไม้ข่อย อันนี้พวกดอกลิลลี่เนาะ เห็นบ่ ดอกลิลลี่กับดอกทานตะวันอยู่ในนี่ ถ้าแม่นเฮ็ดอัน เอาอัน ขดลวดใส่ก็สิถ่ายให้เบิ่งดอก มันยังบ่ทันได้แล้วเนาะ ให้เบิ่งคร่าวๆ ซะก่อนว่าข้อยเฮ็ดอีหยัง ข้อยยาก <laughs> ช่วงนี้ยาก ในจะอันนอกบ้าน ในบ้านต้องเฮ็ดให้มันนั่นสะอาดสะอ้านน่ะนะ มันยากอยู่ มันเคลียร์หลายอย่าง บ่แล้วง่ายเด้ เป็นปี อันนี้เฮ็ดมา 2 ปีแล้วยังบ่แล้วอยู่ เฮือนน่ะ เพราะว่าเพิ่นนั่นต้องท่าเพิ่นอย่างเดียว เฮาก็เฮ็ดได้ตั้งแต่ทำความสะอาด อย่างอื่นก็ต้องรอเพิ่นสั่งนะ พ่อใหญ่นี่น่ะ รอสั่งแล้วก็รอเงินนำ ถ้าบ่มีเงินก็สิเฮ็ดบ่ได้นั่นล่ะ ฉะนั้นล่างบ้านนี่มันต้องใช้ช่างใช้เงินไง แต่นอกบ้านก็ยังใช้เงิน เห็นบ่ล่ะ จ้างเขาเฮ็ด เฮ็ดแบบว่าทำความสะอาด เฮ็ดรอบๆ บ้านน่ะนะ 1,000 จะคิดเบิ่ง มื้ออื่นนี่ จ่าย 1,000 อีกแล้วล่ะ เนี่ยเสียเงิน ซั่งว่าถ้าแม่นข่อยนั่นบ่ โอ้ มันก็ต้องซื้อแนวมาเฮ็ดคือว่าล่ะเนาะ เขาเฮ็ดให้มันดูดี ว่าเฮือนจะแม่นบ่ดีคักว่าซั่น หน้าบ้านเนาะ ดูไม่ได้ว่าซั่น เพิ่นว่าเด้ ไผสิมาซื้อแนวนี้ ก็แล้วแต่เธอ เฮาก็เฮ็ดส่วนที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ นี่หม่องนี้ฮกๆ ก็เฮาก็เฮ็ดเป็นสวนดอกไม้ มันก็ไคขึ้น เห็นบ่ล่ะ เฮ็ดให้มันดูดีขึ้น บ่ให้หมาเหยียบนำ ปกติบักจอดมันเข้าไปลุยแล้วนี่ มันบ่รอช้า แม่นบ่จอด บักขี้ดื้อ บักขี้ดื้อ ฝนตกเบิดคืนเด้เมื่อคืนนี่ นี่เมื่อวานพ่อเพิ่นก็ได้เวียกอยู่นี่ ตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วเมื่อวานยามมื้อแลงก็เลยบ่ได้เฮ็ดฮั้วต่อ เพิ่นเมื่อยเนาะ มื้อนี้ก็สิขนหินอีกนะพี่น้อง เสียดายหิน ถ้าแม่นเฮาไปซื้อเฮาก็ซื้อเนาะ บอกให้เขามาเอา บอกให้ช่างเขามาเอาไปถิ่มให้ จ้างเขามาเอาไปถิ่มอยู่หน้าบ้านน่ะนะ บัดนี้ก็ให้เขาตกแต่งรอบบ้านนั่นล่ะ 1,000 เด้นั่น ข้อยก็เลยว่า โอ้ย เสียดายหิน ข้อยก็เลยเก็บเอาหั้นนะนี่ ไปขนหิน บ่แม่นว่าเบาเนาะ ขนตั้งหลายเที่ยวเด้นี่ สิเอามาใส่นี่ให้มันเต็มหั้นนะ อยู่หน้าบ้านนั่น ก็สบายเขาแล้ว บ้านบ่ต้องไปขนหินไปถิ่ม ส่ำว่าใช้ ส่ำว่าจ้างเจ้าของ จ้างไปแล้วเจ้าของก็ต้องเฮ็ดเนาะ เพราะว่าเฮาเสียดายเรื่องของเฮาไง เฮาเสียดายเอง ช่วยไม่ได้ เขาก็สิว่าแหล้ว นี่ หินก็งามๆซะล่ะ มันบ่แม่นหยังดอก ถ้าไปซื้อเขามันก็หลายตังค์อีกหั้นล่ะเนาะ ของของเฮา เฮาก็เอามาใส่นี่ ถ้าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป บ่เป็นหยังดอก ออกกำลังกาย ช่วงนี้ออกกำลังกาย <coughs> เฮ็ดสวนผัก ปลูกผักไปเรื่อยๆ ถ้าเม็ดกล้าพันธุ์มันเกิดซะก่อน มันทันได้อันนี้ ก็ปลูกดอกไม้ไปพลางๆไปซะก่อน ปีนี้ก็สิปลูกคือเก่าล่ะ เจ้าแม่ทานตะวันเนี่ย